KANTIPONG PK สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์คู่ระหว่างเจแอนกับน้องอิทธิชัยให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ระหว่างเจแอนกับน้องอิทธิชัยนะครับ ซึ่งมันเป็นคู่ตอนรอบ สิบหกคนนะครับ โดยที่รอบสิบหกคนเนี่ยเจแอนแพ้นะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่างานเจแอนเขาเยอะหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ <laughs> ก็เลยแพ้ตกรอบไปนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับ เป็นคลิปการแข่งระหว่างเจแอนกับน้องอิทธิชัยนะครับ โดยที่แข่งกัน อรอบแรกเจแอนแพ้นะครับ แล้วน้องอิทธิชัยชนะ แล้วทีนี้รอบที่สองน้องอิทธิชัยชนะ อ่า พอแข่งครั้งที่สองเสร็จปุ๊บ ชนะสองครั้งก็มีสองแต้มบวกกับที่เจแอนชนะ ไอ้เจแอนแพ้ไปหนึ่งรอบ ก็จะมีสามแต้ม โดยที่ถ้าเจแอน เอ่อ แข่งอีกครั้งหนึ่ง แต้มก็ยังแพ้อยู่ ในกรณีที่ชนะก็จะเป็นสามต่อหนึ่งนะครับ ผมก็เลยตัดสินว่าน้องอิทธิชัยชนะไปเลยครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ เกิดอะไรขึ้น รถกองพระป่าคว่ำกันเลยทีเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูของเจแอนก่อนเลยครับอ่า ต่อไป เดี๋ยวไปดูของน้องอิทธิชัยต่อเลยครับ อ่าโอเค โดยรอบ สิบหก คน อิทธิชัยนี่ผ่านเข้ารอบนะครับ ไปรอบ แปด คน แต่พอถึงรอบ แปด คนเนี่ย น้องอิทธิชัยเจอกับน้อง เอ่อ วิทยานะครับ แล้วก็แพ้ <laughs> คือน้องอิทธิชัยนี่จอดไปที่รอบ แปด คนนะครับ อ่า คลิปนี้จะสั้นๆนะครับ เหมือน เอ่อ เป็นเก็บตกไฮไลท์เฉยๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เล่นเกมให้สนุก ซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ